สวัสดีจ้า นี่มาดูข้าวที่นา แม่ข้าว ไว้ My land ทำโคราชจ้า มันจะเกี่ยวเซ็ตไหมนี่ อันนี้มันสอบอะไรป่ะ ฮะ อันนี้เขาไอ มันก็เกี่ยวแบบไหน อันนั้นเกี่ยวเขาหรือทำอะไรน่ะ โอ้ยแดดก็ร้อน เกี่ยวข้าว
มาผูไป
ว่า รู้ที่เนี่ย
มันมาลมฟาง
แดดร้อนมากเลยที่เมืองไทย
ทำไมเขาเกลียด
เกี่ยวข้าวเอาแค่นี้เด้อจ้ะสวัสดีจ้ะ